เวลาเราได้ยินคนหลายๆกลุ่มในกัมพูชาพูดถึงกันบนโลกออนไลน์มาปลุกให้คนหันมาเลิกใช้สินค้าไทยแบนสินค้าไทยเพื่อชาติ คืออ่านอ่านดูแล้วเนี่ยมันดูช่างหอมหวานฮึกเหิมนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นวาทกรรมที่สวยหรู เพราะในโลกความเป็นจริงนั้นมันเป็นแค่เสียงตะโกนในห้องว่างที่ มันไม่มีทางที่จะทำตามได้อย่างจริงจัง โดยประเด็นนี้นะครับมันเริ่มมาจากความเห็นของคนไทยเรานี่เองแหละ ซึ่งในภายหลังในชาวกัมพูชาก็มาแสดงความเห็นโต้กลับกันเยอะนะครับ โดยก็พูดถึงในมุมมองที่ว่ามันเป็นกำแพงใหญ่มากๆและที่ขวางกั้นการแบนสินค้าไทย นั่นก็คือผู้คน ผู้คนในกัมพูชาเองไม่ใช่ภาครัฐไม่ใช่นโยบายเศรษฐกิจอะไรใดๆเลย แต่คือคนธรรมดาเดินดินที่ใช้ชีวิตกันอยู่ในทุกวันนี้นี่แหละ คือไม่ต้องไปมองภาพใหญ่ระดับมหภาค เอาแค่ชีวิตประจำวันของคนกัมพูชาคนหนึ่ง ตื่นลืมตาขึ้นมาจนหัวถึงหมอนนี่เจอของไทยไม่รู้กี่อย่าง คุณคิดว่าพวกเขาสามารถเลี่ยงสินค้าไทยได้จริงๆเหรอ ซึ่งเรื่องนี้ในมุมของเพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชานะครับก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจดีนะครับ อย่างเรื่องยาสีฟันน้ำปลาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปละครทีวี เขาถามกลับไปนะว่าคุณคิดว่าเราไม่รู้เหรอ คือคุณคิดว่าคนทั่วไปไม่รู้เหรอ มองไม่เห็นเหรอว่าสินค้าพวกนี้มันมาจากประเทศไทยอยู่แล้ว เราเห็นอยู่แล้วนะ เราเห็นชัดกว่าคุณอีก เพราะเราคือคนที่จะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อมันในทุกวัน แต่ทีนี้นะที่คุณถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เคยย้อนกลับไปดูในอดีตไหมว่า ในขณะที่ประเทศของคุณกำลังสร้างโรงงานสร้างแบรนด์พัฒนาเศรษฐกิจอย่างสนุกสนาน ประเทศเรากำลังทำอะไรกันอยู่ เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ทำให้มันสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เรากำลังพยายามประกอบร่างประเทศที่แหลกสลายไม่มีชิ้นดี จากในยุคก่อนหน้านั้น คือคุณก็ต้องเข้าใจว่าในวันที่คนกัมพูชากำลัง ลุกขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยไม่มีแม้แต่ข้าวกินด้วยซ้ำนะ สินค้าจากชายแดนของคุณเนี่ยก็ทะลักเข้ามาเหมือนเขื่อนแตกเลย มันไม่ใช่การแข่งขันทางการค้าที่เสรีและเท่าเทียม อันนี้คือในมุมมองที่เขาเห็นนะฮะ ในสายตาของเขาก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือในมุมของคนกัมพูชาคนนี้เขาก็มองว่ามันไม่ได้เสรีอะไรขนาดนั้น แต่มันคือการเข้ามาท่ามกลางความจำเป็นของผู้คน มันเหมือนกับว่าคุณยื่นของให้เราในวันที่เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นละ และมันก็ส่งผลต่อความเคยชินของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ มันไม่ใช่ว่าของไทยเข้ามาแล้วครองใจผู้คนด้วยเหตุผลประการอื่นเลย อันนี้พยายามจะมองในมุมที่ว่าไทยเข้ามาในช่วงที่เขาไม่มีอะไรจริงๆนะครับ คนก็เลยจำเป็นที่จะต้องรับ คือเหมือนคุณกำลังจะบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ของคุณ แต่อีกมุมหนึ่งนะ เรารู้สึกว่านี่มันเป็นสิ่งที่คอยย้ำว่าอุตสาหกรรมในประเทศเราโตไม่ได้เลย ไม่สามารถจะทำยังไงให้มันโตได้ทัน เพราะว่าของคุณก็เข้ามาครอบครองตลาดไปไกลแล้ว เพราะถูกสินค้าสำเร็จรูปราคาถูกของทางฝั่งไทย เข้ามาครองตลาดเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ตั้งไข่เลย อย่างไรก็ตามนะครับในความเห็นถัดมานะก็เข้ามาตอบกลับเสริมกันนะฮะ ชาวกัมพูชาอีกคนนะก็บอกว่าคนไทยเข้าใจผิดแล้ว การที่คนรุ่นใหม่ในกัมพูชาออกมาเรียกร้องให้แบนสินค้าไทยถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย มันจะยังทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันนี้ มันไม่ใช่การกระทำที่ดูไม่เป็นความจริงอะไรขนาดนั้น แต่มันคือการประกาศการที่ไม่เปิดรับทางวัฒนธรรมหรือว่าเศรษฐกิจ มันคือการส่งสัญญาณบอกว่ายุคสมัยแห่งการพึ่งพาเนี่ยมันกำลังจะจบลงแล้ว ทุกครั้งที่เราเลือกซื้อน้ำดื่มยี่ห้อของเรา แทนที่จะเป็นน้ำดื่มยี่ห้อของทางบ้านคุณ ทุกครั้งที่เราเลือกพริกของชาวบ้านแทนที่จะเป็นพริกในซองสวยหรูจากไทย นี่แหละอาจจะเป็นก้าวเล็กๆ ก้าวเล็กๆที่คุณอาจจะมองไม่เห็นค่าว่ามันจะทำได้จริง แต่สำหรับเรามันคือการวางอิฐทีละก้อนเพื่อสร้างกำแพงแห่งความภูมิใจของเราเอง บางก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า ผมไม่แปลกใจนะ ถ้าคนไทยมามองตอนนี้ มันก็คงจะเป็นอะไรที่ดูเป็นไปไม่ได้กับปัจจุบันของเรา แต่เรากำลังสร้างอนาคตของเราอยู่ อย่างน้อยๆในกัมพูชากำลังสร้างแบรนด์ของตนเอง เรากำลังสอนลูกหลานให้รู้จักรากเหง้าของตนเอง เรากำลังพยายามที่จะยืนด้วยขาของตนเอง หลังจากที่เพื่อนบ้านเข้ามาอยู่อย่างยาวนาน อย่างไรก็ตามนะครับชาวกัมพูชาในอีกมุมนะก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็บอกว่าสิ่งที่คนไทยพูดมามันก็มีส่วนถูกอยู่บ้าง เรื่องอื่นๆอาจจะไม่เห็นด้วยกับไทยหรอก แต่ถ้าเป็นเรื่องสินค้าเนี่ย มันก็ต้องยอมรับว่าที่เขาพูดมามันก็ถูกนะ คือมันเหมือนได้ปลดปล่อยความคับแค้นใจหรือเต็มที่มันอยู่แค่นั้นเลย แต่สุดท้ายคนทั่วไปที่ไม่ได้คอมเมนต์ในโลกโซเชียลไม่ได้มาแสดงความเห็นในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย หลายๆคนก็ยังเดินไปที่ร้านขายของชำเหมือนเดิม แล้วก็มองหาผงปรุงรสหรือว่าแม้กระทั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยเหมือนเดิมอยู่ดี ที่คุณกำลังบอกว่าเรากำลังต่ออิฐทีละก้อนเพื่อสร้างกัมพูชาใหม่ ให้มันดียิ่งขึ้นพึ่งพาตนเองได้ มันเป็นภาพที่สวยงามนะ แต่ว่ามันก็คือการหลอกตัวเองอยู่เหมือนกัน เรื่องอื่นผมอาจจะเห็นด้วยแต่เรื่องสินค้าเนี่ย มันเป็นไปได้ยากเพราะอะไร คุณดูไปตั้งแต่โครงข่ายแล้วก็สายส่ง ของพวกนี้มันไม่ได้ลอยมาจากฟ้านะ มันมีระบบโลจิสติกที่มาจากโรงงานในไทยเลย คุณต้องดูเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง มาจากไทยแบบเป็นเส้นแบบถ้าจะเป็นตรงอยู่แล้ว ผ่านชายแดนมาถึงโกดังของยี่ปัวในพนมเปญหรือในพัตตาปองแล้วก็กระจายตามซาปัวทั่วประเทศ จนถึงร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้านของผมเอง คือสายส่งนี้จากไทยนะมันแข็งแกร่งเหมือนรากไม้ที่ชอนชัยไปทั่วแผ่นดินกัมพูชาแล้ว คือการที่คุณจะไม่เอาไทยเลยเนี่ย มันเหมือนกับที่จะต้องไปสกัดสายส่งทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ หรือจะให้บ้านเรากัมพูชาสร้างสายส่งสินค้า สินค้าเขมรอย่างนั้นเหรอ มาแข่งกับไทย มันจะทำได้ไหมล่ะ ดูทำได้ยากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้กันเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นชาวกัมพูชาอีกคนนะครับ ก็บอกว่าเห็นในโซเชียลนะในกัมพูชาบอกว่าจะสร้างแบรนด์กันเอง ผมเห็นพูดแบบนี้กันมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้ว ตั้งแต่ในยุคที่ยังไม่ได้มาแสดงความเห็นบนโลกโซเชียลกันเลย มันเป็นอะไรที่อ่านแล้วดูดีนะ แต่การจะผลิตน้ำปลาหนึ่งขวดให้ราคาเท่าให้ราคาถูกได้เทียบเท่าของไทยเนี่ย มันต้องผลิตทีละหลายล้านขวดในโรงงานอัตโนมัติ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำแบบนั้นแบบไทย โรงงานไทยมีสิ่งที่เรียกว่า economy of scale คือยิ่งผลิตเยอะต้นทุนต่อชิ้นยิ่งถูกสินค้าเขมรเพิ่งเริ่มผลิตแค่หลักร้อยหลักพันขวด จะเอาอะไรไปสู้ สุดท้ายว่าราคาก็แพงกว่า คุณจะบังคับให้แม่ค้าข้างถนนที่หาเช้ากินค่ำต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อความรักชาติอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปได้ยาก เขาต้องเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกเขานะ ไหนจะคุณเปิดทีวีมา หลายๆคนน่ะบอกตามตรงเลยเวลานี้ยังดูทีวีไทยอยู่เลย หรือว่าหาอะไรที่มันเกี่ยวกับความบันเทิงไทยดูอยู่เลยทั้งที่สถานการณ์ตอนนี้ หลายๆคนจะพยายามไม่ดูกัน แต่ก็ยังมีคนดูอะไรที่เกี่ยวข้องกับไทยอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นการเจอเพจสินค้าไทยป้ายโฆษณาตามทางที่ยังเป็นแบรนด์ไทยก็ยังมีให้เห็นอยู่จนถึงทุกวันเนี่ย พวกเขาทุ่มเงินมหาศาลเพื่อให้แบรนด์อยู่ในสายตาในใจของผู้คนในกัมพูชาตลอดเวลา แล้วแบรนด์เล็กๆในเขมรจะเอาเงินที่ไหนไปสู้ในสนามนี้ ยิ่งคนที่พูดเหมือนกับว่าสินค้าไทยนั้นคือตราบาปที่อยากจะแก้ไขให้ได้ คือนั่นน่ะมันยิ่งเป็นมุมมองทางอารมณ์ไปกันใหญ่เลย แต่ในมุมมองของคนซื้อของเหล่านี้จริงๆในชีวิตประจำวันในกัมพูชา อย่างคนเป็นแม่เวลาจะซื้อแป้งเด็กให้ลูกเขาคงไม่เปลี่ยนฉับพลันไปซื้ออีกยี่ห้อที่ไม่เคยได้ยินชื่อหรอก หรือที่ผลิตในโรงงานเล็กๆที่ไหนไม่รู้ในบ้านเราโอ้โหมันจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย ทีนี้ความเห็นของทางฝั่งคนไทยเราเองนะครับก็เปิดประเด็นมาอีกเรื่องหนึ่งเลยว่า คุณเคยถามคนส่วนใหญ่ทั่วประเทศในกัมพูชาแล้วหรือยัง ประชากรส่วนใหญ่ในกัมพูชายังไม่ใช่กลุ่มที่มีโซเชียลมีเดียใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เล่นทุกวี่ทุกวัน แล้วก็แสดงความเห็นกันอย่างแพร่หลายอะไรขนาดนั้น อันนี้คือสิ่งที่คนไทยเราเปิดประเด็นมานะครับว่าคนส่วนใหญ่ในกัมพูชาไม่ใช่แบบนี้ คือยังไม่ใช่กลุ่มของคนที่อยู่บนโซเชียลมีเดียคือฟันธงมามุมนี้เลยครับ คนธรรมดาทั่วๆไปส่วนใหญ่ในกัมพูชายังเป็นเกษตรกรเป็นกรรมกรในโรงงานพ่อค้าแม่ค้าในตลาดคนขับสามล้อหรือพนักงานออฟฟิศระดับกลาง คำตอบก็คือ คนกลุ่มนี้แทบจะเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คุณลองไปถามคนประเทศคุณเองดูแล้วกัน และสุดท้ายชีวิตพวกเขาต้องกลับไปใช้สินค้าไทยอยู่ดี ผมไม่ได้บอกให้คุณ ไปมองโลกในแง่ร้ายอะไรแบบนั้นนะ แต่นี่คือบทสรุปจากความเป็นจริงที่ผมก็สัมผัสมาในประเทศของคุณด้วยเช่นกัน คนทั่วๆไปในชีวิตประจำวันที่ยังไม่ได้มาแสดงความเห็นในโลกโซเชียลมีเดียนะมีอีกเยอะเลย โดยเรื่องนี้ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็เป็นคนบ้านเราอยู่นะ ก็บอกนะครับว่ามันใช่เลยเพราะว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวในเรื่องของแบรนด์สินค้าไทยในกัมพูชาอย่างจริงจังเนี่ย มักจะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่มากกว่า หรือไม่ก็กลุ่มคนที่ active บนโลกออนไลน์อยู่บนโซเชียลมีเดีย ซึ่งเอาจริงๆถ้าเทียบสัดส่วนคนทั้งหมดในกัมพูชาเนี่ยเป็นกลุ่มที่น้อยมากเลยนะ เมื่อเทียบกับประชากรทั้งประเทศ คือพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่อยู่ตามชนบท โอเคอาจจะมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่บ้างแหละ แต่มันไม่ได้ถึงขั้นจะมาเล่นทั้งวี่ทั้งวัน แล้วก็มาตอบกับโซเชียลกันทั้งวันอะไรขนาดนั้น ส่วนคนที่แสดงความเห็นบนโซเชียล โดยเฉพาะคนกัมพูชา นั่นน่ะคือคนกลุ่มน้อยเลยนะที่เขาจะคิดคนละแบบกัน ต้องจำเอาไว้ว่าคนส่วนใหญ่ในกัมพูชาไม่ได้รับสื่อเหล่านี้ตลอดเวลาเขาอาจจะดูทีวีอยู่ก็ได้ และส่วนใหญ่ก็จะใช้ประสบการณ์ตรงมากกว่า คือพวกเขาแทบจะรู้อยู่แล้วว่ารถมอเตอร์ไซค์ถ้าใช้อะไหล่จากไทยจะทนกว่า เขารู้แค่นี้จะให้ไปเลิกใช้ได้ไง หรือว่าปูนยี่ห้อหนึ่งของไทยสร้างบ้านแล้วก็มีความเชื่อว่าแข็งแรงกว่า เครื่องดื่มชูกำลังจากไทยยี่ห้อหนึ่งดื่มและตื่นตัวทำงานดีเป็นสิ่งที่ไม่ได้พูดถึงในโซเชียลเลย แต่ว่าเสียงที่พูดถึงเลิกใช้สินค้าไทยกลับอยู่ในโซเชียล คือพอคนไทยไปอ่านเจอเข้านะอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเสียงที่ดังน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ในกัมพูชาแล้วแต่ไม่เลย มันไม่ใช่ความเป็นจริง เผลอๆคนที่ให้ความเห็นบนโลกของโซเชียลเนี่ยในกัมพูชาเมื่อถึงเวลาที่จะต้องควักเงินออกจากกระเป๋า เพื่อซื้อของอะไรสักอย่างที่มันส่งผลต่อชีวิต และความปลอดภัยของตัวเอง คนส่วนใหญ่ที่เพิ่งจะมาแสดงความเห็นในเน็ตกันเนี่ยก็ยังเชื่อในสิ่งที่พวกเขาใช้แล้วก็พิสูจน์มาแล้วแล้วก็ดันเป็นสินค้าไทยด้วยซ้ำ พวกเขาอาจจะลืมแฮชแท็กที่เพิ่งจะโพสต์ไปไม่นาน แล้วจากนั้นก็กระแสก็จะหายไปเหมือนเดิม มันเป็นเรื่องที่วนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แบบนี้ และก็ค่อยๆจางไป แต่เรื่องนี้กลายเป็นว่าความเห็นของทางฝั่งกัมพูชานะครับ ก็เข้ามาแสดงความเห็นตอบกลับนะ ก็บอกว่า คือคุณเลิกคิดได้แล้วว่าในโซเชียลมีเดียของคนกัมพูชาเป็นแค่คนกลุ่มน้อย เป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ของคนว่างงาน แต่นี่นะมันคือสิ่งที่แสดงออกทางความคิดได้ทรงพลังมากที่สุด แน่นอนว่าเพื่อนร่วมชาติของเราอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเชื่อมเน็ตแล้วก็มาแสดงความเห็นบนโซเชียลแต่นี่เป็นเหมือนตัวแทนแนวคิดของพวกเขาเลยนะ มันเป็นเหมือนสิ่งที่เรากำลังสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับสังคม อย่างความคิดที่ว่าของไทยดีกว่าที่ฝังหัวคนรุ่นก่อนในกัมพูชา มันไม่ได้มาจากไหนเลย มันมาจากการเห็นโฆษณาซ้ำๆ และเราไม่มีทางเลือกในการรับสื่อจากที่อื่น แต่ตอนนี้เวลามาถึงแล้ว โซเชียลมีเดียแน่นอนว่าอาจจะยังเป็นกลุ่มเล็กๆนะ เราได้เห็นสิ่งอื่นๆมากขึ้นที่กว้างกว่าเดิมไม่ใช่แค่โฆษณาซ้ำๆจากทางฝั่งไทยอย่างเดียวอีกต่อไป นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง คือต้องยอมรับเลยว่าโฆษณาบ้านคุณมันเยอะจริงๆ มันเยอะแล้วก็มาผ่านสื่อในยุคเก่าอย่างทีวีหรือวิทยุ มันเป็นอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไร วันนี้เรากำลังทำในสิ่งเดียวกัน เราใช้เครื่องมือที่ทรงพลังกว่า นั่นก็คือโซเชียลมีเดียที่มันเปิดกว้าง เขามองว่ามันเปิดกว้างนะครับในมุมของเขานะ ในปริมาณในวันนี้นะในเชิงปริมาณ มันอาจจะไม่ใช่คนครึ่งประเทศหรอกที่ใช้โซเชียลมีเดีย หรือจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ คุณอาจจะเห็นแค่โพสต์โพสต์เดียว แต่คุณจะไม่เห็นอีกสิบคนที่กดไลค์อย่างเงียบๆ หรือร้อยคนที่อยู่อย่างเงียบๆ เขาแค่ไม่ได้แสดงความเห็นเท่านั้น คุณก็เลยคิดว่าคนกัมพูชาอีกหลายคนเล่นโซเชียลมีเดียน้อยมันไม่ใช่ แต่เรื่องนี้กลายเป็นว่าทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็ถกเถียงกันเองนะฮะ ก็เลยเข้ามาถกเถียงกันเองซะอย่างนั้นนะดูเดือดอยู่เหมือนกันนะฮะโดยความเห็นชาวกัมพูชาที่เข้ามาตอบกลับนะก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มันเสถียรเสถียรค่าบริการอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตบ้านราคาถูกเนี่ยมันกระจุกตัวอยู่ที่ไหน คนเมืองรู้กันหรือเปล่าว่ามันกระจุกตัวอยู่ในพนมเปญเสียมเรียบ พระศรีนุแล้วก็ตามเมืองใหญ่ๆเท่านั้นเลย เราต้องยอมรับความจริงเรื่องนี้ให้ได้อย่างหนึ่ง คือระหว่างที่เรากำลังนั่งถกเถียงกับคนไทยเรื่องชาตินิยมเนี่ย เราอาจจะอยู่ที่ในเมืองไหนสักเมืองกันอยู่ แต่ลุงของผมที่จังหวัดโพธิสัตว์หรือว่าป้าของผมที่อยู่สวายเลียง คือพวกเขายังต้องเดินหาคลื่นโทรศัพท์อยู่เลยนะเพื่อจะวิดีโอคอลหาลูกหลานยังต้องเดินหาคลื่นอยู่เลยในบางหมู่บ้านผมไม่ได้บอกว่าคนไทยพูดถูกนะเป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่งในโลกโซเชียล เราต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เสียงทั้งหมดของคนทั้งประเทศของเราเสียทีเดียว มันอาจจะเป็นแค่ในมุมมุมหนึ่งแล้วก็คล้อยตามกันด้วยอันนี้ผมคิดว่ามันมีส่วนที่ถูกอยู่บ้าง เราจึงเห็นในสิ่งที่เป็นมุมความคิดหนึ่ง เราไม่ได้เห็นมุมภาพรวมจริงๆทุกวันนี้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดของใครหลายๆคนนะไม่ใช่การเข้ามาในโซเชียลเชื่อมอินเทอร์เน็ตเลยด้วยซ้ำแต่ที่ที่สำคัญที่สุดของหลายๆพื้นที่คือตลาดนัดร้านกาแฟร้านค้าในหมู่บ้าน ที่คนในชุมชนเข้าไปนั่งคุยกันจริงๆมันไม่ใช่ news feed บนหน้าจอ ดังนั้นพลังที่ในกัมพูชาพูดถึงกัน มันเหมือนเป็นพลังของคนเพียงหยิบมือเดียวที่เชื่อมเน็ตกันได้อยู่ตลอดเวลาในเมือง มันไม่ใช่เสียงของคนส่วนใหญ่ที่แท้จริงของบ้านเราเลย เราอาจจะคล้อยตามกับมุมมองหนึ่งที่อยู่ในโซเชียลแล้วเราก็ตามกันหมดแต่นั่นไม่ใช่มุมของคนทั้งหมด เราต้องรู้เรื่องนี้เอาไว้ ขณะเดียวกันนะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับเพิ่มเติมนะฮะว่า คุณเคยสังเกตไหมว่า ทำไมคุณถึงเห็นแต่โพสต์ที่มีความชาตินิยมแล้วก็พูดถึงแต่ประเทศไทยเต็มไปหมดเลย คือคนกัมพูชาขยันพูดถึงประเทศไทยอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ คือนั่งกินข้าวอยู่แถวบ้านไปร้านค้าก็ไม่เคยเห็นคนมานั่งพูดถึงเรื่องของประเทศไทยเลยถ้าข่าวไม่ได้ออกอยู่ทีวี คือถ้าไม่มีอะไรโผล่มาในทีวีนะ บางทีไม่ได้พูดถึงไทยในชีวิตประจำวันด้วยซ้ำ ก็ใช้ของตามปกติเลยไม่ได้มานั่งสนใจว่านี่คือของไทยอะไรขนาดนั้นหรือว่าต้องเลิกใช้ของไทยให้ได้อะไรขนาดนั้น ปัจจัยเล็กๆน้อยๆตรงนี้แหละมันส่งเสริมทำให้เราไม่สามารถจะแบนสินค้าไทยได้จริง ที่กำลังพูดถึงนั้นเป็นกลุ่มเล็กๆอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียก็รู้ว่าคนกัมพูชาเข้ามาต่อเน็ตแล้วชอบดูอะไร มันก็จะป้อนแต่สิ่งนั้นให้ดูเหมือนกับว่าวันๆทุกคนพูดถึงแต่เรื่องของเมืองไทย วนเวียนแต่เกี่ยวกับเรื่องของการเลิกใช้สินค้าไทย พอเราไปอ่านเข้าก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจว่านี่นะน่าจะเป็นกระแสหลักในบ้านเรานะตอนนี้ แต่ดูไปดูมามันเหมือนตะโกนอยู่ในถ้ำเลยนะ อย่างไรก็ตามนะครับในความเห็นถัดมานะก็บอกว่า ทุกวันนี้ในโซเชียลเองก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปแบนสินค้าไทยเลิกใช้สินค้าไทยอะไรขนาดนั้น คุณดูก่อนหน้านั้นก็ได้ เวลาดูไลฟ์สดขายของนะจะเห็นได้เลยว่าพ่อค้าแม่ค้าในบ้านเราเนี่ยในกัมพูชากำลังไลฟ์ขายอะไรขายเครื่องสำอางที่มาจากไทยบ้างขายเสื้อผ้าแฟชั่นที่เพิ่งไปเหมาจากที่ไหนสักที่ในเมืองไทยมาแน่นอนดูยังไงก็รู้ว่ามาจากเมืองไทย มันจะขายดิบขายดีเวลาไลฟ์สดขาย ไหนจะพวกของใช้ในบ้านที่ฉลากเป็นภาษาไทยเรียกได้ว่าไลฟ์สดแล้วก็ขายดิบขายดี อาหารอะไรต่างๆแบรนด์ดังของไทยทั้งนั้น คือผมยังจำได้ดีเลยแม้แต่ในช่วงที่มีกระแสแบนสินค้าไทยไม่ใช้สินค้าไทยแล้ว แต่บางคนไลฟ์สดยังขายดิบขายดีอยู่เลยมันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกันพอสมควรอยู่นะอันนี้แค่ในโลกโซเชียลมันก็ไม่ใช่ว่าในกัมพูชาจะไปในทิศทางเดียวกันอะไรขนาดนั้น ถ้าเป็นในระดับชุมชนทั่วๆไปอันนั้นยิ่งไปกันใหญ่เลยยังใช้สินค้าไทยตามปกติกันเลยทีเดียว และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทั้งหมดคือการแปลเรียบเรียงเล่าในสไตล์ผมนะถ้าชอบการแปลเรียบเรียงสไตล์เนี้ยก็มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะฮะแล้วก็แน่นอนหนีไม่พ้นฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยนะฮะ ถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดไว้ใช้งานนะครับก็เอาแบรนด์ไทยและใช้งานดีคุณภาพดีราคาเข้าถึงง่ายนะวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดี